โอเคมาวันนี้ <laughs> โอเคมาวันนี้อยู่กับเปิดแล้วลงแรง อี พี สี่ น่าจะใช่นะ จำไม่ได้เหมือนกันโอเควันนี้เราจะไป ลุยแรงกันเหมือนเดิมนะฮะ มา ถ้าวันนี้นะฮะเราชนะสองแมตช์ติดนะฮะเหมือนเดิมฮะกูต้องได้เปิดไอ้นี่หนึ่งใบแล้วก็เจ็ดสิบการ์ดเจ็ดสิบอีกใบนะสองแมตช์นะ ถ้าแมตช์เดียวก็ตามมีตามเกิด <laughs> ตามมีตามเกิดโอเค แม่งโคตรเซ็ง ไปลุยเลยไหมลุยเลยไหมล่ะ ลุยเลยก็ได้ไป มา ครูตุ๋ยสู้คนแรกของลุย โอ้โห เวลสิบเอ้ยเวลเวลยี่สิบแปดแต้มสิบ แม่ ไอ้เฮียนี่ไม่ฟิตเฉยเลยโอ้โหมา วันนี้ผมบอกเลยว่าผมมาชนะแน่ๆสองแมตช์อะไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วง <laughs> ยังไงก็ต้องชนะต้องวิน เข้าสกัดสกัดนี่ไงเอ้า โอ้มันฟาวอะไรวะมงโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้วกิดมาน อิสมานโอ้ยเอ้า เข้าเฉยเลยมันเก่งเกินไปปะวะ ไอ้ห่าเอาไอ้ควายเต้นหน้าเฮียเลยเนี่ย มันตีนบ่ เอาละเริ่มละเครื่องเริ่มติดละ แม่งเอ้ยกะว่าวันนี้จะมาแบบสดใสเฮียไม่ต้องดูแล้ว บอกให้ ไม่ได้ขึ้นด้วยสักดาวอะดาวทองแดงก็ไม่ได้ขึ้นเนี่ยอะ เบื่อว่ะ สองศูนย์แล้วไอ้เฮียนะนี้ยอมไปเถอะคุยดูแต่ละตัวดีหลอดแม่งแบบโอ้ แม่ง เซ็งว่ะ เฮียอะไรมันจะกากกากเกลื่อนขนาดนี้วะ ไม่ไม่เอาจริงไม่ได้เจอคนเก่งอะไรมากมายเลยนุ้ย เฮีย นี่สัตว์เอาเหรอ มา โอ้โห มึงวิ่งกันหน่อยดิวิ่งไหมเนี่ยวิ่งเป็นไหมเนี่ย เว้ยเอ้ยโรงเรียนเคยส่องวิ่งไหมเนี่ยโอ้โหทำอะไรเป็นบ้างถามจริง เอาละไอ้ชิ้นนี้เป็นคิวอีกแล้วมันเป็นส้นตีนอะไรกันจังเลยวะฮะคิวเนี่ยคิวแดกเฮี้ยงหนาเนี่ย โอ้ น่าเบื่อชิบหาย อ่ามึงยิงไปเออน่ะไอ้เฮีย เอาไอ้เฮียออกเกมมา <laughs> ออกเกมออกเกมสวยงามอย่างเงี้ยสวยงาม เอ้ยดูออกจริงนะเรียบร้อย ออกเกม เฮ้ยหายหัวร้อนแล้ว
สุดยอด
ไปเจอกันแมตช์สองแล้วกันนะฮะงั้นก็ตัดคลิปนี้ไปเลยนะเอ้ยตัดตัดแมตช์แรกไปเลยนะฮะไปเจอกัน แมตช์สองเลยนะฮะโอเคไป โอเคมานะก็เมื่อกี้ชนะบายไปนะฮะก็ได้เลื่อนชั้นมาอยู่ที่ B นะฮะเดี๋ยวจะไปเปิด การ์ดเลื่อนชั้นกันด้วยนะฮะเดี๋ยวดูก่อนว่ามันมีการ์ดอะไรนะฮะจะได้บอกอีกทีหนึ่งโอเคแต่เราไปกดแมตช์ที่สองกันเลยดีกว่า ไปโอ้โหเลื่อนชั้นมา B แล้วเว้ยแบบโคตรฟุก โคตรฟุก ไอ้แมตช์สองมาโอ้โห เฮ้ยเจออย่างงี้ก็ไม่ค่อยไหวนะเว้ยแม่ง โดนแม่งยิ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 งเรียบอะ เซ็งว่ะอะไรมากมายก็ไม่รู้โอเค ดิโก้เว้นไม่ฟิตแล้วฮะเราต้องให้โอกาสประตูคนอื่นลงแล้ว อันนี้โอ้โหเนี่ยขนาดมันฟิตนะเว้ย ดูดิไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยเลนนอนอีกตัว ทำไมแรงมันแบบไม่เหลือเหี้ยอะไรเลยวะ แม่งโคตรเบื่อ เอาแรงไปทำอะไรกันหมดวะเนี่ยไอ้เหี้ยยังไม่ทันเริ่มเลยดูดิ แรงเหลือกระจิ๊ดเดียว โอ้ จะสู้เขายังไงวะถามจริง ถามจุง ติดคำว่าถามจริงแล้วเนี่ยเฮ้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 ยอย่า โอ้ ไอ้เคียล็อบเบน หัวล้านไอ้คุย กดเด้ไอ้ไม่ดูแล้วไม่อยากดู แม่งเอ้ยน่าสิโอ้ชิตมึงค้างอะไรวะ โอ้โหแล้วมึงเซฟได้ไงเนี่ย ตั้งแต่แมตช์ที่แล้วแล้วแม่งชอบค้างแบบเนี้ยไอ้เหี้ย ไม่รู้ว่าแม่งเป็นส้นตีนอะไรเหี้ย ไอ้ซิลบาร์เนี่ยแม่งก็ โอ้โหแล้วมึงเซฟติดมือไม่ได้เหรอวะ ไม่แค่จับมันยากไหมเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้มันน่าเข้าอ่ะไอ้ชิ้นนี้ก็เตะทิ้งเตะขว้างเลย แม่งไม่เคยเปิดได้ตัวดีๆเลย โอ้โหเอามึงยิงไป เอ้ยสาดเซฟบ้างไอ้เหี้ยเอาเอามึงปัดมาอย่างงี้ไอ้ส่งมาอย่างงี้ก็เออดิ อ่ะอ่ะอ่ะกดผิดอีกไอ้เหี้ย ดูหลอดแบบนี้เนี่ยไอ้เหี้ยมันจะไปทำอะไรได้เนี่ยเป็นคนพิการมาแล้วเนี่ยไอ้สัตว์ น่าเบื่อว่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเพื่อนเติมแล้วเนี่ยโอ้โหกูให้จ่ายให้มึงไอ้ตัวนู้นมึงเห็นไอ้ตัวนู้นวิ่งไหมนะ เว้ยไอ้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่แม่งชอบปรับมันชอบจ่ายมั่วไอ้สัตว์ตั้งแต่มันอัปเดตเนี่ยน่าเบื่อมากเลย มันเป็นหาอะไรหนาก็ไม่รู้ เหี้ยนี่ก็พอจะพึ่งพาได้นิดนึงโอ้โหพึ่งพาได้เหี้ยอะไรแม่งเอ้ยกูกดไปแล้วอะ ไอ้เหี้ยพามั่วหัวร้อนชิบหาย โอ้ มึงแรงมึงหมดกันแล้วอะดูดิเนี่ยครึ่งแรกนะเว้ย ไอ้เหี้ย เอ้าอะไรวะล้ำหน้านึกว่าโดนอีกแล้ว ครึ่งแรกแรงแม่งไม่เหลือขี้ไม่เหลือทำส้นตีนอะไรได้แล้วเนี่ยชีวิตเนี้ยไอ้เหี้ยกูถามจริงชีวิตนี้มึงทำอะไรอีกไหมเนี่ย โอ้ ค่าความอึดก็ไม่รู้เท่าไหร่เอาแล้วมึงเป่าล้ำหน้าอะไรกูเล่นแล้วเนี่ย เนี่ยมันน่าเบื่อไอ้เหี้ย มา มึงเติมหน่อยดิโอ้โหเอ้ยได้อยู่เว้ยเอาเว้ย โอ้โหยิงเลยเยี่ยวกูถามจริงไอ้เหี้ยกูกดไปแล้วหรือโอ้โหมันเป็นอะไรวะ มันหลุดเดี่ยวมาขนาดนั้นกดให้มันจะยิงแล้วอะไอ้เหี้ยมันล็อกอีกอะ
ห่วยเอ้ย
มันไปดิเออไอ้เหี้ยนี่หลุดแล้วมึงต้องได้แล้วนะ โอ้โหกูจะจ่ายต่อไปให้ไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยนี่ก็ ไอ้เหี้ยนี่ก็แหละเลนนอนนี่แม่งก็ไม่มีความอึดเลยสัตว์เป็นสตาร์ด้วยนะไอ้เหี้ย แบบชื่อแบบพูดก็น่าจะรู้จักอะ เสือกทำส้นตีนอะไรเขาไม่ได้เลย ดูดูอ่ะโคเซ่อ่ะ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 ยิงกูให้ยับไปเลยนะ ยิงให้มันเลยพ่อหนุ่ม สัตว์แพ้ไปเหอะไอ้เหี้ยอย่างเงี้ยคุย แม่งเซ็งชิบหาย แทนที่จะได้เปิดไหมนะไอ้การเหี้ยนั่นน่ะงั้นเปิดเป็นของรางวัลที่ เอองั้นเปิดเป็นของรางวัลที่อันนั้นเลยแล้วกัน ที่เลื่อนเลื่อนแรงนะฮะ โอเค ไปไปดูเปิดการ์ดดีกว่าไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเปิดการ์ดห้าใบ
มาเซ็ง
ใบแรก มึงให้อะไรมาเยอะแยะวะประตูเนี่ยโอ้โหกองหน้าเว้ย ไอ้เหี้ยกูไม่รู้มันเก่งไหม บาคัมบู โอ้โหกูมีเยอะแล้วไอ้เหี้ยประตูเนี่ยอ่ะให้กูมาเยอะเลยกองหน้านะวันนี้ไอ้สัตว์ขอ ซี เอ็ม โอ้ย ไอ้มาของรางวัลที่เลื่อนแรงนะฮะ หวยเอ้ยขอดีๆได้ไหมขอดีๆ ซี เอ็ม มามา เออยังดีวะไอ้เหี้ยได้ไปลุย จัด ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะฮะว่าหลังจากจัดทีมแล้วนะฮะก็ได้ไอ้เหี้ยนี่ฮะเบอร์แคมบูนะฮะมาเพิ่มแม่งมีความเร็วด้วยไอ้เหี้ยแม่ง
โอเค
คลิปหน้าน่าจะมันเลยนะฮะแล้วก็ได้ไปลุย สิบ ยู นะฮะอืม ค่อนข้างที่จะโหดร้ายโหดร้ายเลย <laughs> โหดร้ายด้วยนะ โอเคก็ เอาไว้เท่านี้ฮะแล้วก็ได้ไอ้เหี้ยนี่มาสำรองนะชนทานนะฮะ ไม่รู้แม่งเก่งไหมไอ้เหี้ยแต่น่าจะกากแหละกากทุกตัวแหละในทีมเนี่ยไอ้เหี้ย <laughs> โอเคก็สำหรับใครนะที่มีแบบหรือว่าอยากให้ผมเล่นแผนอะไรนะฮะหรือว่าอยากอยากดูตัวไหนลงเอาตัวไหนลงอะไรอย่างงี้เอ๊ะแมวดีกว่าไอ้เหี้ยตัวไหนลงอ่ะกูขอเลือกเองแล้วกันนะ อยากแบบแนะนำแผนที่สามารถแบบจะไปได้ไกลๆกว่านี้นะฮะก็สามารถ บอกได้นะฮะเอา บอกได้เลยนะฮะโอเคก็ คลิปนี้อาจจะมีคำหยาบเยอะหน่อยนะแม่งก็ เกมมันเล่นไปตามเกมแล้วแบบ หัวร้อนก็ <laughs> ไอ้เหี้ยนี่กูเกลียดมันนะทำไมมันโอ้โหมันอึดน้อยมากขนาดนี้วะเดี๋ยวดูความอึดดิแปดสิบอ่ะ โอ้โห ก็ เอาไว้เท่านี้นะฮะก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดเมนต์กดแชร์ด้วยแล้วก็ขอบคุณที่ดูจนจบคลิปนะฮะเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผม จะได้ตัวอะไรใหม่ๆบ้างรอดู